โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกวงแล้วก็เกมเศรษฐีนะผมในวันนี้ก็กลับมาอยู่ในการ รีวิวตัวละครสักทีนะผมหลังจากที่ไม่ได้ทำนานมากๆเลยเนาะปิดตัวละครมานานมากแต่ก็ไม่ได้ทำนะครับจนตอนนี้ อีเวนต์จะไปแล้วนะผมก็เพิ่งได้มาทำนะครับหลังจากที่ทุกคนน่าจะปิดกันไปเยอะแล้วเนาะหรือปิดกันน่าจะครบถ้วนแล้วแหละ นะครับใน สำหรับเวลานี้ก็คือวันที่9นะครับผมเหลืออีก2วันก็จะหมดอีเวนต์แล้วจะไหวไหม <laughs> โอเคนะผมสำหรับวันนี้มารีวิวเกต้ากันนะผมในตัวของธรรมดานะเพราะว่าชุดจะไม่ปิดนะครับผมแล้วก็มีความเสี่ยงสูงที่จะไม่ปิดด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมยังขาด ใบ max อีก3ใบนะผมตอนนี้จะใบ max อีกใบนึงจะครบแล้วแต่ว่ามันยังได้แค่เวล24น่าจะใส่การ์ด A บวกอีกใบหนึ่งอะครบ25แล้วมันจะเหลืออีก2ใบ max ผมต้องหาการ์ด A บวกค่ะถ้าแบบติดแบบเอ็กซเรย์เลยนะมันต้องหาการ์ด A บวกอย่างน้อยอะ34ใบเป็นอย่างต่ำ34ใบเป็นอย่างต่ำแต่อันนี้คือ ถ้าเกิดว่ามัน เชียร์มาแล้วมันไม่ติดเอ็กซเรย์ให้อ่ะ มันต้องใช้มากสุดๆเลยนะผมเอาย้ำเลยนะว่ามากสุดเนี่ย มันต้องใช้30ใบอ่ะ60กว่าใบอ่ะซึ่งผมน่าจะเป็นไปไม่ได้อ่ะที่จะปิดว่ะ นอกจากว่าผมต้องลงหลีแบบบ้าบอคอแตกมากแล้วต้องหาดีมาเปิดรวมดาวเยอะๆอ่ะแต่เวลามันไม่มีอ่ะทุกคนแล้วก็ ไม่มีเวลาให้ผมไปเล่นเกมอื่นบ้างหรือไงวะ ก็โอเคแล้วผมก็อ่ะทำให้บ่นกันมากเนาะบ่นแค่นี้แหละ โอเคครับในวันนี้เรามารีวิวเกต้ากันในร่างของตัวธรรมดาตัวของ Evolution อย่างเดียวเนาะไม่มีชุดนะครับมาในความสามารถผมคร่าวๆมารีวิวความสามารถกันอีกทีหนึ่งเนาะมาทวนกันก่อนก็คือความสามารถก็คือ ตัวตะเกียงนะผมก็คือเมื่อเราทำการก่อสร้างหรือตกที่แดนนะผมมีโอกาส 95% ที่ทำการ วางพื้นที่โคมไฟนะผมในพื้นที่ทั้งหมดในแถวนะครับ พื้นที่โคมไฟคืออะไรพื้นที่โคมไฟก็คือพื้นที่ที่ ถ้าเกิดว่าเรา ตกเมืองฝ่ายตรงข้ามที่มันอยู่ในพื้นที่โคมไฟเนี่ยเราจะบังคับการบังคับตัดไฟก็คือเราจะไม่เสียค่าผ่านทางทันทีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามมาตกที่เมืองเราที่มีพื้นที่โคมไฟเนี่ยก็คือในพื้นที่โคมไฟเนี่ยมันจะเพิ่มค่าผ่านทางให้กับฝ่ายตรงข้าม5เท่านะครับ โอเคอันนี้แหละคือความสามารถเนาะแล้วก็ความสามารถต่อไปเนาะก็คือเมื่อก่อสร้างหรือ ตกที่แลนด์มาร์ค 90% ทำการจัดโอลิมปิกนะผมเชิญทำการดูดหน้าหลัง4ช่องนะครับแล้วก็สลายการป้องกัน 75% สลายป้องกันคืออะไรก็คือสลายการป้องกันแบบพวกออฟป้องกัน ที่มันเขียนว่าพวกป้องกันการดูดอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนั้นอ่ะจะสลายออกทั้งหมดนะครับผม 75% ถ้าติดก็คือจะดูดจะสลายทิ้งแล้วก็ดึงเขาเข้ามานะครับ แต่ว่าจะไม่สลายความสามารถของหมวกไทเทเนียมหมวกอาร์คชิลหรือหมวกกำแพงเหล็กนะครับผมไอ้พวกเนี้ยจะสลายไม่ได้เนาะโอเค และความสามารถต่อไปของหน้าของเกต้านั่นเองก็คือตัวของเมื่อเราก่อสร้างมีโอกาส 85% ที่ทำการจ่ายค่าก่อสร้างมากขึ้นจ่ายค่าก่อสร้างจากค่าก่อสร้างพื้นฐาน5เท่าและวางแลนด์มาร์คตุ้มทันทีนะครับแล้วก็ความสามารถอีกอันนึงก็คือ เมื่อเราตกที่เมืองของเรารับค่าก่อสร้างคือ 150% ของค่าก่อสร้างของพื้นที่นั้นนะครับผมแล้วก็ความสามารถสุดท้ายเนี่ยก็คือ เมื่อก่อสร้าง 60% มีโอกาสที่จะวาร์ปกลับไปยังเมืองของเรานะผมเมืองใดก็ได้เนาะโอ้โทษ โอเคครับผมอันนี้ครบแล้วนะสำหรับความสามารถเนาะแล้วก็จี้ Evolution ก็คือเมื่อเราทอยเต๋าผมมีการ 55% ที่ทำการชาร์จโล่ชาร์จสูงสุด 2 ขั้นนะผมไม่ออกบวก 10% โอเคนี่คือความสามารถคร่าวๆทั้งหมดของตัวเกรต้านะผมไม่คร่าวๆหรอกมันคือความสามารถเต็มๆของตัวเนาะ เอาแหละในวันนี้ผมจะเหมือนเดิมนะผมก็คือผมจะรีวิวในห้องธรรมดาก่อนแล้วก็ห้อง แชมเปี้ยนลีกนะผมที่กำลังลงอยู่ตอนนี้ที่บ้านระห่ำแล้วก็เหลือเพชรเนี่ยโอเคโดยที่ เซตจี้ผมจะเอาไปนะผมมันจะต่างกันเนาะก็คือเซตจี้ในห้องธรรมดาเนี่ยผมจะจัดเป็นเซตนี้ไปอ่ะฮะเป็นเซตนี้จะมีอะไรบ้างก็คือมีของหมวกไทเทเนียมนะครับผมแล้วก็ตัวของโดนไอตุ๊กตาโอเดตนะครับผมก็คือมีความสามารถในการผุดเมืองแล้วก็ป้องกันการแพ้สีเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เจอสายวิกเยอะก็ควรจะต้องมีป้องกันแพ้สีสักนิดนึงนะครับแล้วความสามารถต่อแล้วก็อันต่อไปก็คือตัวของแป้นสปริงสปายตัวนี้ก็คือเอาไว้วางสปริงเพื่อกันฝั่งตรงข้ามที่เขามีพวกกัน teleport อะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้เรา ขัดการวาร์ปของเรามากเราก็จะมีตัวสปริงไปวางไว้ที่เกาะ และทำให้เขาขัดเราไม่ได้นั่นเองประมาณนั้นเนาะ อ่าฮะแล้วก็มียกเว้นคำทางแล้วก็มีดูดคูณด้วยครับผมก็ทำให้เรารอดชีวิตได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อันสุดท้าย อันนี้คือตัวของบัตรเชิญฟองนะผมใช้อันนี้เพราะว่าความคุ้มค่าของความสามารถเนาะ คือใครจะใช้เป็นตัวบัตรเชิญธรรมดาเนี่ยได้นะผมแต่ว่ามันจะมีความสามารถทับก็คือตัวของ รับเงินคืนอ่ะฮะซึ่งไอ้ความสามารถรับเงินคืนเนี่ยมันเป็นความสามารถที่ทับกับตัวของเกรต้า 150% ของเกรต้านะผมมันทับมันใช้ไม่ได้นะครับฉะนั้น มันก็จะใช้ได้แค่เชิญอย่างเดียวมันก็จะเสียผลประโยชน์ไปหน่อยนะผมก็เลยใช้นี้เนาะเพราะว่าผมไม่มีตัวของบัตรเชิญกับดักนะครับถ้ามีบัตรเชิญกับดักเนี่ยมันจะเป็นอีกเซตหนึ่งเลยนะครับโอเคอันนี้คือครบถ้วนแล้วนะครับผมแต่ถามว่าใครจะเปลี่ยนจี้เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะผมก็คือ เพราะว่าที่เซตนี้ผมไม่มีการสถานะเพราะว่าผมจะลองเชื่อใจในการสถานะ 50% ของหมวกผมดูนะครับผมอ่ะฮะไอการสถานะ 50% เนี่ยของหมวกเนี่ย มันน่าจะพอช่วยได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ อาจจะมีแค่30หรือไม่มีเนี่ย ก็ขอแนะนำนะผมให้ไปใช้เป็นหมัดแทนเนาะตัวของหมัดเพชรตัวนี้ แต่เราต้องใช้ในเวอร์ชันที่มันเป็นเวอร์ชันธรรมดาคือตัวนี้นะผมหมัดตัวนี้สามารถใส่ตัวแทนตัวไหนได้ ถ้าใครที่จะใส่แทนก็คืออาจจะใส่เป็นแทนกับดักก็ได้ครับผมถ้าใครไม่มีกับดักก็ใส่หมัดเนี่ยแทนไปเลยนะครับผม ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าตัวบัตรเชิญเนี่ยถ้าแบบเรารู้สึกว่าเราไม่อยากใส่ก็ใส่เป็นโดนแมวก็ได้หมัดแมวอะ หมัดสเปียนอะอันเนี้ยหมัดสเปียนเนี่ยได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้แหละ หรือว่าจะใส่เป็นที่ป้องกันก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะเนาะ แต่ผมจะใส่เป็นประมาณนี้เนาะในห้องธรรมดานะผมแล้วก็ในห้อง แชมเปี้ยนลีกนะผมจะเป็นที่อีกเซตหนึ่งเพราะว่า ห้องแชมเปี้ยนลีกนะผมจะใส่เป็นตัวของหมวกเหมือนเดิมนะผมหมวกสถานะเนาะแล้วก็เป็นตัวของ อันนี้จะเปลี่ยนก็คือเป็นรองเท้า Space Time นะผมเป็นรองเท้าสร้าง land แทน นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยโดดได้เยอะแล้วก็ ทำให้เราทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเอารองเท้าเนี่ยไปเล่นในตัวของ ห้องธรรมดาเนี่ย มันจะมีจำกัด warp แล้วรองเท้าเนี่ยมันจะแสดงประสิทธิภาพสูงสุดไม่ได้ มันต้องเล่นในลีกมันถึงจะแสดงประสิทธิภาพสูงสุดได้นะครับผมก็คือการที่โดดไปโดดมาโดดไปโดดมาอย่างง่ายดายและ easy แล้วก็โดดได้เยอะนะครับผมมันจะต้องเล่นกับตัวของ map ที่ ไม่มีจำกัด warp และแชมเปี้ยนลีกคือคำตอบนั้นโอเคป่ะโอเค เหมือนเดิมครับผมตัวของแบนสปริงอันนี้ผมใส่เพราะว่า กันพวก teleport ที่พวกมีพวกการ teleport พวกเนี้ย ส่วนอันสุดท้ายอันนี้ free roam ครับผมอันนี้อะไรก็ได้เนาะก็คือจะเป็นโดนอะไรก็ได้ จะเป็นตุ๊กตาโอเดตก็ได้ หรือจะเป็นโดเนเทสก็ได้นะผม อันนี้แล้วแต่นะผม เป็นโดเนเทสหรือเป็นตุ๊กตาโอเดตก็ได้ถามว่าผมใส่โดเนเทสเพราะว่าผมจะเอาความสามารถของตัวการ teleport ของเขานะผมเพราะว่าไปเจอกับตอนเล่นลีกอยู่เรื่อยๆเนี่ยไปเจอกับบางคนที่เขามีการ teleport เนาะแล้วมัน น่ารำคาญว่ะเราก็เลยใส่แม่งเลยอะไรเงี้ยใส่เป็นแบบนี้เลยโอเคมันก็ประมาณนี้แหละนะผม แต่จี้เนี่ยถามว่าจะใส่อะไรได้บ้างไหมอันนี้จะเปลี่ยนอย่างที่บอกว่ามี2อย่างนะผมแล้วก็มีอันนึงก็คือหมัดเพชรเพื่อการสาธารณะได้นะครับแล้วก็ ถ้าใครรู้สึกว่ามันต้องการการโจมตีที่มากกว่านี้ก็อาจจะเป็นเชิญได้ หรือเป็น หมัดสับเปลี่ยนก็ได้นะครับผม ถ้าใครที่แบบเป็นผมก็คือไม่สนใจการวิกเลยอ่ะคือเอาเน้นชนะอย่างเดียวอ่ะ จะวิกก็ช่างมันเพราะว่าไปเจอในนู้นก็คือจะใส่จี้การวิกไปแต่มันก็จะเจอแต่ ตัวล้มใส่จี้ล้มไปก็เจอแต่ตัววิกนะครับผมก็ ช่างกันไปใส่แบบนี้แหละผมก็เลยใส่แบบนี้เลยนะครับผมก็ โอเคเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปลงกันที่ ห้องธรรมดาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเช็คความสามารถของตัวจี้ เช็คความสามารถของตัวละครนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่าในห้องธรรมดาเนี่ยตัวละครจะดีขนาดไหนนะครับผมแต่ก็มันก็เหมือนกันนะเนาะ แต่ผมอยากจะลองเซตนี้ให้ดูก่อนเพราะว่าอันเนี้ยเซตนี้เลยเนี่ยมันเป็นเซตที่ผมอ่ะใช้ในตอนที่ตอนปีเกต้ามาแล้วใช้เซตนี้เลย แต่ก่อนที่จะปรับเซตไปเรื่อยๆนะผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะก็ เพราะว่าเราเล่นกว่าเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูเนี่ยมันก็ หลายอาทิตย์แล้ว มันก็อาทิตย์กว่าๆแล้วมันก็ทำให้ผมได้ลองเซตไปเยอะเพราะผมใช้เกต้าค่อนข้างเยอะ ในการเล่นของผม1อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยมันคือเกต้าประมาณเกือบ 70 กับ 80% ของผมเลยก็ว่าได้นะ ก็เลย ใช้อยู่เยอะประมาณนี้แหละครับโอเค เรามาเจอกับบอทลิงเหมือนเดิมผมไม่ได้เจอหน้ากันนานเนาะเพราะว่าไม่ได้ลงห้องธรรมดาเลยนะผมเพราะเจอลงแต่ห้องแชมเปี้ยนลีกนะผมแล้วก็เจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะผมปีศาจทั้งนั้นเลยนะโอเคมาครับผม ชื่อโอเคครับผมตอนนี้ ลิงได้ทำการดูดไปแล้ว1ทีนะผมปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคแล้วก็จบ turn ง่ายๆอย่างนี้แหละ <laughs> ง่ายๆอย่างนี้แหละคิดว่ามันจะมีอะไรอย่าง โอเค จัดไปครับผมมาทอยไปที่12ก่อนเลยครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะเดี๋ยวเราจะทำการวางตรงจุดนี้จุดยุทธศาสตร์ของผมตรงนี้ เพื่อที่เราจะเบิ้ล2แล้วเราก็สร้างเพิ่มได้เนาะถ้าเราไม่แป๊กแล้วก็ไป4แทนนะฮะ โอเคครับผมก็จะเป็นพวกระแวงวางไว้ที่เกาะล้างนะผมคิดอะไรไม่ออกวางที่เกาะล้างไปก่อนนะฮะ <laughs> หรือแม่งก็คำนวณดูว่า ถ้าเราจะจบ turn แล้วเนี่ยเขาจะทอยไปตรงไหนได้คือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ เขาเล่นได้ลำบากขึ้นนะผมกับดักมันก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละโอเคได้3ช่างแม่งช่างมัน จึ๊บดูเหมือนเดิมผมปั๊บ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  โอเคแล้วเรากลับมาอีกทีรอบนึงครับผมปึ๊บ แล้วก็ ดูดเข้ามาอีกทีหนึ่งและตอนนี้ครับผมก็อย่างที่เห็นครับปัดเชิญตัวของปัดเชิญฟองทำงานนะฮะ 65% ทำงานแล้วนะผมก็คือการที่ปัดเชิญจะทำงานก็ต่อเมื่อถ้าเกิดว่าฟองถูกสร้างมันก็จะเชิญทันทีนะครับอันนี้เป็นความสามารถที่พร้อมกันอยู่เนาะโอเค เดี๋ยวเราเชิญเข้าลงมาเลยดีกว่าครับผมเพื่อที่จะจบไปเลยเนาะ เพราะไงก็จบแล้วลิงไม่กู้นะครับผม ลิงไม่กู้ลิงไม่กู้ โอเคง่ายนิดเดียวผมนะในการมาเจอกับลิงนะผมเดี๋ยวเราจะเจอลิงอีกไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะผมก็ถ้าเจอลิงอีกก็ เล่นกับลิงไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงที่ห้องแชมเปี้ยนลีกกันเลยนะครับเพราะว่า ห้องธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ได้เจอคนที่น่าสนใจมากฉะนั้นเราไปห้องลีกดีกว่าไปลีกเพชรเลยไปลีกไอ้นี่เลยดีกว่า มันจะได้ เจออะไรที่ง่ายหน่อยอ๋อโอเคครับผมไม่ใช่คนเดิมเนาะไม่ใช่ลิงนะฮะแต่เป็น จู นี่ใช่ไหมจูนี่ใช่ โอเคมาเจอกับจูนี่ที่เป็นเซตที่ค่อนข้าง เถื่อนนะครับผมใช้คำว่าเถื่อนได้เนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามคนเริ่มก่อนครับดีมากครับผมเพราะว่าเราเนี่ย มีโดนะผมทำให้ตัวของการสร้างเมืองเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อนเราก็ได้เมืองเยอะดีนะครับผมโอเค ครับตอนนี้จูนี่ทอยไปที่10เนาะน่าจะกะ10หรือ12นี่แหละก็ไม่เกินตัวมากนะฮะ โอเคแล้วก็เราไปดูออฟกันสักนิดนึงดีกว่าเพราะว่า ไม่ดูเดี๋ยวซวยนะผมก็ มีฟื้นการ์ด 85% แล้วก็มีตัวของคูณเมือง30ป้องกัน50นี่ ป้องกันที่ว่าก็คือป้องกันตัวนี้นะผมก็คือไอ้ป้องกันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันทำงานปุ๊บ 50% ทำงานแล้วตอนที่เราดูดเนี่ย และ 75 มันทำงานเนี่ยมันจะสลายตัวนี้นะผม มันจะสลายตัวนี้นะครับโอเคไหมโอเคแล้วก็อันสุดท้ายก็คือตัวของ กับดักนะผมมี หลุมมุดหลุม60ถือว่าไม่เท่าไหร่ถือว่าไม่เท่าไหร่ชิวๆชิวๆ โอเคแล้วก็ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะตรงนี้ ใครที่ผมที่รู้สึกว่ารำคาญกับการที่เห็นศัตรูส่ง emote หรือเห็นฝั่งตรงข้ามส่ง emote เยอะนะผม เข้ามาตรงนี้ผมแล้วก็กดตรงนี้โป๊ะกดตรงนี้นะครับผมมันก็ทำให้เราไม่เห็น emote ของฝั่งตรงข้ามแล้วนะผมเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากนะครับผมแนะนำอย่างยิ่งนะผมให้ มีไว้เนาะ <laughs> พอลงลีกอ่ะมันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ผมไปเจอแมตช์หนึ่งไว้ที่ เขาเล่นเกต้ามากับผมนี่แหละแต่ทีเนี้ย ไอคนเนี้ยมันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ที่ มันจะต้อง ชีวิตมันเศร้าอ่ะ ชีวิตมันเศร้า หาเหวอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือมันต้องส่งแบบ ร้องไห้ก็ร้องไห้ จะร้องไห้อะไรนักหนาก็ไม่รู้อ่ะผมก็ จะร้องไห้อะไรนักหนาวะชีวิตมันเศร้าอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ และแบบ มันร้องไห้อะไรของมันก็ไม่รู้คือมันส่งอีโมดร้องไห้แบบย้ำสแปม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 มาทำไม คือเหงาเหรอเพื่อน เหงาเหรอ คือไม่อยากที่จะบ่นนะแต่มันเหงาเหรอในการที่ไม่มีคนคุยด้วยเหรอเหงา เหงาใช่ไหมถึงได้ทำตัวแบบเนี้ย ก็ไม่เข้าใจนะผมว่าทำไมถึง ชอบบ้าส่ง emote มากๆเลยนะผม ผมก็เลยปิดแม่งเลยช่างมันนี่ฮะโอเค นี่ครับคือความสามารถของตัวการสลาย 75% เนาะแล้วก็เชิญก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ โอเคครับตอนนี้เราจะจบ turn แล้วเดี๋ยวเราทอยไปที่กะไกลๆไป11 9ก็ได้ขอบคุณครับแต่เราดูดเขาไม่ได้เนาะ แย่แหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเชิญเอาก็ได้ฮะ โอเค ใช่แล้วมันส่ง emote อย่างเดียวมันบ้าโบคอแตกเลยมันส่ง <laughs> ร้องไห้ร้องไห้ จะร้องอะไรนักนะ ก็เลยปิดไปเลยนะผมเพราะเกมนั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้แพ้นะมันชนะผมด้วยแต่มันจะร้องอะไรของมันนักหนาก็ไม่รู้ จนแบบ พอทีปิด emote แม่งเลยนะผม นะก็สบายใจขึ้นนะผมเพราะว่าไม่เห็น emote เนาะแพ้ก็แพ้เลยชนะก็ชนะเลยนะผมประมาณนั้นแหละ เบื่อเครียดนะผม <laughs> ต้องมาเจอกับไอ้พวกบ้าส่ง emote พวกนี้มันน่ารำคาญนะ ใครรำคาญบ้างก็ลองคุยกันดูนะผมว่าไปเจออะไรกันมาบ้างเนาะ ถ้าผมอะเจอตามนี้แหละก็คือ พวกแม่ง <laughs> ไอ้พวกเร็วไอ้พวกเวน โอเคครับตอนนี้จูนี่ได้ลงมาแล้วเนาะแล้วเราก็ติดคำสาปของไลกาไปแล้วนะฮะ เขากู้ไปนะผม แล้วก็ทอยไปที่5นะผมเพราะทอยเบิ้ล2น่าจะอยากทอยเบิ้ล2หรืออะไรอย่างนี้แหละแต่มันไม่ได้นะฮะ เรายังมีโควต้าอยู่เนาะฉะนั้นเราจะกด ขี้คู่แล้วกะ2ครับผมโอเคได้นะผมถ้าเป็นคู่ถ้าเป็นหลีกนี่ไม่ได้แน่นอน โอเคครับแล้วกะเบิ้ล2อีกหนึ่งทีครับผมเพื่อความมั่นใจเนาะแล้วก็จะได้ดูดเขาได้นะฮะ โอเคแล้วทำการ สร้างไปอีกหนึ่งรอบแล้วเราก็ดักไว้ที่จุดสตาร์ทอีกหนึ่งรอบผมไอ้ตรงนี้เนาะ โอเคเขามาหาเราแล้วนะฮะ แล้วก็น่าจะจบเลยนะผม แต่ก็ยังไม่จบครับเพราะว่า เขามีการป้องกันชึบเดี๋ยวเราไปที่5หรือ7 9ก็ได้ครับผมอย่างน้อยก็ได้กลับเมืองเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับมาตรงนี้ไม่ได้ครับผมจบ turn โอเค นั่นแหละปิด emote แม่งเลยจบนะผมหมดข่าวจะได้ไม่ต้อง ซีเรียสแล้วก็ต้องมาเจอกับไอ้พวกบ้าส่ง emote นะผมก็รำคาญมากเหมือนกันนะฮะ แบบ เวลาแบบแพ้แบบว่าจะแพ้แล้วก็แบบ โกรธโกรธโกรธ อะไรเงี้ยหรือแบบเวลาจะชนะแบบก็แลบลิ้นอะไรเงี้ยมันก็น่ารำคาญนะผมแล้วก็ ไม่ดีต่อสุขภาพจิตผมด้วยแหละ <laughs> โอเคอ่ะแล้วก็จบไปแล้วนะผมกับแมตช์นี้เนาะก็มาเจอกับตัวของ จูน่านะผมจูนี่นะผมสองพี่น้องนี่ก็ชื่อค่อนข้างชื่อแสงค่อนข้างไม่โอเคเลยเนาะโอเคแล้วผมก็ตอนนี้จบไปในแมตช์นี้เนาะเราลองไปเจอกันที่แชมเปี้ยนลีกกันดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเป็นไงเนาะโอเค go โอเคทุกคนในแชมเปี้ยนลีกกันอีกครั้งหนึ่งนะผมก็ได้มาเจอกับตัวของคีมุน ใช่จริงๆผมลงแบบผิด <laughs> โอเคครับเรามาเจอคีมุนเนาะในเซตที่ เลวร้ายนะผมแล้วก็เราน่าจะแพ้ในที่สุดนะครับโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทอยเท่าที่เราเป็นไปได้นะฮะเราจะชนะได้ไหมก็ไม่รู้นะผมแต่ มาลองดูกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันครับผม12โอเค แต่ไปข้างหน้าที่12นะครับแล้วก็ ผมจะทำการ victory เขานะผมถ้าทำได้เนาะ เพราะว่าเขาไม่มีการวิกเลยเนาะ ใช่จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มีน้องไอ้นี่แหละ จะย้ายที่สุดเลย เดี๋ยวเรากะไปที่12ครับ โอเคไป12ได้เนาะ น่าจะไม่มีการวิกมีนี่หว่า 65% ขอให้มันไม่ออกแล้วกันนะผมมีเปอร์เซ็นต์หลายเปอร์เซ็นต์ตั้งเยอะที่ไม่ออกเนาะแล้วก็สร้างไปอีก แล้วก็มาโอเคไม่เนาะ กลับเมืองครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการโดดนะฮะ เดี๋ยวเราทำการโดดเพื่อที่จะไป วาง mark เป็นเมืองคู่ไปก่อนเนาะโอเค วางตรงนี้ครับเป็นเมืองคู่ไปก่อนเขาจะได้สร้างตามเราไม่ได้เนาะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคทำลายเกล็ดหิมะไป1ทีครับผมแล้วก็ดูดเพิ่ม1ที คูณเมืองไปอีก1ทีแล้วก็กับดักออกไป1ทีแล้วก็ไหลแล้วก็จริงๆ โอเคเดี๋ยวผมจะกะ35ไม่กะหรอกผมกดคุกกี้เลยครับผมกะ35เนาะ โอเคเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับผมว่า ว้าไหมว้านะฮะฉะนั้น ผมจะยังไม่สร้างเนาะ แล้วก็วึบ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า65ของผมจะทำงานไหมไอ้ 60% ของรองเท้าทำงานไหมทำงานครับผมแล้วก็ลุ้น65กันวิของเขาว่าจะทำงานไหมนะฮะ ไม่ทำงานครับเยี่ยมยอดจริงๆ ขอมจริงๆ โอเคแต่ทำการดูดเพื่อทำการสร้างเป็น mark เมืองเป็น landmark ไปก่อนนะครับแล้วก็ โอเคตอนนี้น่าจะได้ประมาณนึงแล้วนะเพราะว่าเรามีเมืองครบแล้วแต่ทางที่ดีเราควรที่จะ ไปลงที่เกาะเพื่อชนะตัวของไลวิกตอรี่มากกว่านะครับผมไม่งั้นน่ะ ถ้าเราไปสร้างเป็นเมืองเพิ่มเนี่ย เราจะโดนเตือนวิกอีกรอบนึงแล้วมีสิทธิ์ที่65มันจะทำงานนะครับฉะนั้นก็ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับเขาทำการโดดไปทั้งหมด2ทีเนาะแสดงว่าเขามีรองเท้า ใช่เราก็ดูมาแล้วนี่นาเนาะแล้วก็มีตัวของไอ้นี่โอ้โหปิดหลายชิ้นเหมือนนะเนี่ยเรานะ แล้วก็โบ๊ะเขาให้แล้วเขาก็ถอยเบิ้ล10ด้วยครับผมขี้ น่าฉามากนะฮะ โอเคแล้วเขาก็ทำการ warp แล้วก็คุกไปอีกหนึ่งทีแล้วก็โดนไปอีกหนึ่งที คนที่น่าฉามากเลย โอเค เราไม่ติดหุ่นไลกาเนาะเพราะเขาไม่มีหุ่นไลกานะฮะไม่เป็นไรดีมากดีแล้วที่ไม่มีหุ่นไลกานะครับ ตอนนี้เราน่าจะกันได้อยู่เนาะแล้วก็โดดไปสร้างเมืองเพิ่มอีกหนึ่งทีนะผมแล้วก็มีการป้องกันสถานะ 50% ทำงานอยู่ดีมากครับแล้วก็ วาบมูหมอทำงานนะครับ ของรองเท้าตัว 50% ทำงานแล้วก็ เอ้าไม่ทำงานเหรอ เว้ยวอทเอ้าแล้วเราก็โดนเตะครับผม ป้องกันยังเหลือ ป้องกัน เฮ้ย โอ้โทษครับ เฮ้ยป้องกันไม่ทำงานอ่ะโอ้โหหมวกด้านด้วย แม่อร่อยโอ้โห ทุกอย่างจริงๆหนักหน่วงทุกยิง แล้วก็โดดอีก แล้วก็โอ้โห จบแล้ว <laughs> ป้องกันไม่ทำงานอ่ะคือแบบเร็วมากนะผมทุกคน แย่จัง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปลี่ยน map เป็นอีก map นึงนะครับผมไปอีก map นึงเนาะ มันก็มีบ้างนะผมที่เราจะแพ้นะเพราะว่ามันคือแชมเปี้ยนลีกครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นที่ map บิงโกนะฮะ เพราะว่าแชมเปี้ยนลีกมันก็เป็นที่ที่รวมปีศาจเอาไว้นะผมรวมการแข่งขันรวมปีศาจเอาไว้ใช่และปีศาจก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็นะตัวละครมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดที่เราจะสามารถเอาชนะทุกตัวละครได้ขนาดนั้นนะครับฉะนั้นอย่าไปบอกเลยว่าตัวละครมันกากหรือมันเก่งจากการที่ว่ามันแพ้แล้วเนี่ยมันกากเว้ยอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นที่เกมครับผมว่าในรูปเกมนั้นน่ะ เราเป็นยังไงนะผมถ้าเราชนะถ้าเราลงอันนี้เราอาจจะชนะหรือแพ้อะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่รูปเกมของแต่ละเกมจริงๆนะผมอย่าไปตัดสินว่าตัวละครนี้กากเพราะว่าแพ้ไปเกมเดียวไม่ควรนะครับโอเคไหม เพราะช่วงแรกๆของเพราะตอนช่วงแรกๆที่ตัวละครมันออกมาก็ทุกคนคงจะบอกว่ามันกากนะผมแต่ผมก็ มันกากจริงเหรอวะก็รีบปิดมาเพื่อหาดูแต่มันก็ไม่นี่หว่าแล้วตอนนั้นผมอัดคลิปไปแล้วแต่คลิปมันเสียอย่างที่บอกไปนะผมก็ นะเศร้านะผมเพราะผมใช้โปรแกรมอัดของตัวเครื่องมันก็เลย ไฟล์มันก็เสียเสียบ่อยมากนะผมก็เลย กลับมาใช้โมบิเซนลูกรักนะผมโมบิเซนพี่รักที่รักของผมนะผมก็ได้ใช้ในที่สุดแล้วก็ไม่เสียด้วยถือว่าดีมากนะครับ ถ้าโมบิเซนถ้าอัดโมบิเซนยังเสียนี่ก็ไม่น่าดีเท่าไหร่ <laughs> พลับไม่น่าดีเนาะโอเคครับผมเราทำเขาสร้างตรงไหนมาบ้างเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูเลย โอเคเขาสร้างเมืองไปทั้งหมด2เมืองเนาะแล้วก็ ทำบิงไปแล้ว2จุดนะครับ ค่อนข้างไม่ดีนะ แต่เราก็สร้างเมืองตามเข้าไปแล้วนะผมไวมากตอนนี้เยี่ยมยอดจริงๆ โอเคครับแล้วก็ โดรนของเราออกนะครับแล้วก็จบ turn แต่เพียงเท่านี้เยี่ยมยอด จะเล่นเพิ่มเลยเนาะมันเสียเวลานะ โอเคครับเราทำการเดินไปที่12นะผมเดี๋ยวเราจะทำการลงที่10 10 10เพราะเราต้องลงที่10โอเคครับเราได้แก้วน้ำของฝั่งล่างสุดมาเนาะเป็นแก้วน้ำสีเหลือง วับกับเมืองวับตรงไหนดี เอาเราวับตรงนี้แล้วกันฮะ เราจะได้เบิ้ล2ได้เนาะได้ลงผีมาเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด great great แล้วก็ สร้างไป แล้วก็วางกับดักไปอีกหนึ่งที โอเคครับสลายโลกเข้าไป1ครั้งเนาะ แล้วก็เราได้โดดนะผมเราจะโดดไปที่ไหนดีนะ ตอนนี้ ไปหาที่ที่มีลูกอม โอเคเรามาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ได้ลูกอมด้วยนะครับแล้วก็ได้ลูกอมมา1เม็ดนะครับผมเยี่ยมยอด โอเคเราสร้างไว้ตรงนี้แล้วก็ดูด โอเคเรากะขี้คู่เบิ้ล2ผมไม่กล้ากะ4เพราะว่าถ้า4มันไม่เบิ้ลมันจะจบ turn เลยมันจะน่ากลัวไปหน่อยนะ โอเค แล้วเราทำกัน ไอ้นี่ไปหนึ่งทีครับแล้วก็รองเท้าโดดออกหรือว่า teleport ออกก็ไม่รู้นะฮะ โดดออกครับผมโอเคเดี๋ยวเราลงไปที่ แก้วน้ำ โบรเข้าให้ได้ไรโอเคได้1บิง ถ้าเราหาลูกอมอีกเม็ดหนึ่งเจอเราชนะเลยนะผม คุณจะบอกว่า เอ้ยทำไม มันเหมือนมันจะบิงแล้ววะก็ คลิปนี้ ถึงผมจะบอกว่าผมมา showcase ตัวของ น้องเกต้าก็จริงแต่ผมจะบอกว่าอย่างหนึ่งคือ ผมหิวชนะฉะนั้นอะไรก็ได้เนาะ ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วเดี๋ยวอีกตาก็ได้อะแถมนะผมเป็นตาแถมเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเล่นในแบบอื่นก็ได้แต่ผมอะไม่อยากแพ้ไง เพราะอยากจะชนะให้มันได้เยอะๆมันจะได้จบได้เร็วนะผม ตัวต้องเห็นใจผมนิดนึงนะ ทุกคนก็น่าเห็นความสามารถของเกต้าครบแล้วเนาะแต่เดี๋ยว มองไงดีนะ คือ จริงๆอ่ะ ผมอ่ะ <laughs> กำลังหิวโลมดาวมากฉะนั้นมันก็เลยชนะอะไรได้ก็ชนะไปก่อนนะผมมัน คือชนะเนาะชนะคือชนะโอเคเราก็มาเจอกับ แมตช์ดึงมาเจอกับอะไรวะแจวอนนะผม ก็เป็นที่ประหลาดดีนะผมก็หมวกระเบิดเนาะ หมวกระเบิดออฟอะไรเนี่ยเบิ้ลร้อยไปเนี่ยเบิ้ลร้อยไปเนี่ย โอเคเราเริ่มคนที่สองนะผมก็ สถานการณ์เริ่มไม่ดีนะฮะ มีออกเกาะไหมไม่มีครับผมฉะนั้นก็ดีเนาะโอเคแสดงว่าเขาน่าจะ one turn เราไม่ได้นะเพราะว่า ลักษณะของคนที่จะ one turn เราได้นะผมก็คือคนที่เขามีออกเกาะนะผม ในการจะเล่นแจวอลในการแบบ one turn kill เนี่ยมันจะต้องมีออกเกาะด้วยนะครับก็คือ ถ้าสูตรตามที่เขาเล่นกันนะ เราต้องมีตัวของ นี่ ตัวนี้ตัว Jetpack Switch นะผมก็คือมีเบิ้ล3ครั้งแล้วบินอะไรก็ได้ที่เบิ้ล3ครั้งแล้วบินได้อันนั้นแหละเอาอันนั้นเลยนะครับเบิ้ล3ครั้งแล้วบินได้คือเราแต่ว่าในการชาร์จเนี่ยเราต้องชาร์จทุกครั้งเลยนะที่ทอยอะทอยปุ๊บชาร์จปั๊บทอยปุ๊บชาร์จปั๊บไปอย่างนั้นอ่ะ ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะมันจะ ชาร์จเร็วแล้วมันจะชนะนะฮะ ก็คือถ้าชาร์จทอยปุ๊บทอยครั้งแรกก็ชาร์จครั้ง2ก็ชาร์จครั้ง3ก็ชาร์จแล้วมันชาร์จไปเรื่อยๆเนี่ยครบ3 stack เราลงเกาะปุ๊บ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน พอเราลงเกาะปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นของเราทันทีนะฮะประมาณนั้นแหละ เกียร์ออกมาก่อน ไปตรงนู้นนะฮะแล้วก็เปลี่ยนทั้งเมืองเปลี่ยนทั้งแถวของเขาเป็นของเรานะผม โดยพื้นที่โคมไฟเนาะ นี่ครับก็คืออีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของตัวเกรต้าเราก็คือการที่ พื้นที่เขาสามารถที่จะกลบพื้นที่ของแจวอนได้อย่างง่ายดายแล้วก็ แจวอนก็จะมีสิทธิชนะยากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ โอเคทำไมมันแป้งหมดเลยวะเนี่ย ช่างมัน แป้งหมดเลยก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็แต่ว่าอย่าพลาดนะ แล้วมันก็พลาดด้วยโอ้เวน โอเคครับเราได้แก้วน้ำเนาะจาก เส้นบนสุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วเราทำการสร้างไปก่อน1แถวสร้างธงไปก่อนนะครับแต่ว่าธงไม่ออกเนาะไม่เป็นไรเรามากลับมาที่เมืองครับ กับเมืองยังออกถือว่าดีแล้วเราก็ดูดเขาไป1ทีนะผมเพราะเขาไม่มีป้องกันเลยนะฮะฉะนั้นจะเป็นอะไรที่ง่ายมากสำหรับเราที่เราจะเอาชนะเขาเนาะโอเค ตอนนี้ครับกู้มา1ทีแล้วก็เราก็ลงมาข้างหลัง1ทีครับผมตุยเข้าไป1ที โอเคครับเราได้แก้วม่วงมาครับผมแยกของเขามาเนาะ ใช่งานเยี่ยมของเรานะ แล้วก็ดูด ที่เมืองตรงกลาง come on come on be my baby come on เรียบร้อยผมชนะ อีกสักเกมไหม <laughs> คือจาวอนเส้นนี้นี่มันมีการป้องกันไม่พอมันจบวิกเร็วที่สุดไม่ได้ถ้าจะใส่เทคนิคจริงๆนะคุณต้อง one turn kill ได้ไม่งั้นอ่ะถ้าปล่อย turn ตัดไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามอ่ะตายแน่นอนจะเป็นแจวอนด้วยกันเองจะเป็น คีมุนจะเป็นตัวเราเองคือเกต้าเนี่ยก็ไม่มีทางชนะได้นะผมฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเล่นไอเซนนี้จริงๆอ่ะ ย้ำว่าควรที่จะต้อง <laughs> ไอ้นี่ก่อนนะ โอเค ผมจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะก็เป็นไงบ้างทุกคนก็นี่แหละคือตัวของเกรต้านะผมในเซตนี้นะครับก็เป็นเซตที่ ดีใช้ได้นะฮะก็ดีใช้ได้เนาะ สำหรับเซตนี้ใครที่มีรองเท้าตัวนี้ก็สามารถลองดูได้นะครับหรือใครที่อาจจะปิดอีเวนท์ที่แล้วมาคือเวนจี้ที่แล้วเนี่ยแล้วไม่ได้เอารองเท้ามาแต่เอาเป็น แป้นสปริงมาก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งเนาะแต่ว่า ก็ถ้าใครเอามาจริงๆก็คือเอาตัวของกับดักไอตัวปัจเชิญสปริงเนี่ยมาใช้แทนตัวกับดักสปริงได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันทับกันเนาะถ้าเกิดว่า เราเอามาใส่พร้อมกันมันทับกันฉะนั้นก็ต้องใส่อันนี้แหละแล้วก็อันนี้ ถ้าไม่มีก็เอาอาจจะเอาเป็นจี้ที่โดดได้อย่างอื่นก็อาจจะเป็นอะไรได้บ้างนะผมก็มี รองเท้าแดงอะ โล่ drop อะรองเท้าโล่ drop อันนั้นอะแทนได้นะผมก็คือมีโดดเหมือนกันแต่แค่มันจะเสียความสามารถด้านการ warp การ teleport 50% ไปเนาะแต่ว่าที่เหลือก็ใช้งานได้นะฮะ เนี่ยรองเท้าโล่ drop นะผมแต่ไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะอันนี้เป็นเวอร์ชันของตัวของเอลิเซ่นะผมเพอร์ติสเอลิเซ่เนาะฉะนั้นอันนี้ใช้ไม่ได้นะฮะต้องมาใช้ที่เป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันธรรมดา ก็อยู่ไหนวะ อันนี้นี่อันนี้ แบบนี้นะผมก็จะใช้ได้เนาะอันนี้ใช้ได้เหมือนกันถ้าใครไม่มีก็ใช้ได้นะครับ ตัวความสามารถเนี่ยก็โอเคนะเพราะว่าสร้างโล่ 60% สร้างโล่เนี่ยไม่ทับนะผมไม่ทับกับตัวของหมวกของตัวเกต้าเนาะเพราะว่า ดีซะอีกเพราะว่ายังไงซะถ้าเกิดว่าเราลงเมืองเราสร้างโล่ไว้เนี่ย ไอตัวของโล่ไอโล่ครอบของตัวเกต้าเนี่ยมันไม่ค่อยสร้างอยู่แล้วถ้าเราสร้างเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราป้องกันได้แข็งแกร่งขึ้นก็โอเค ได้อยู่มันก็ประมาณนั่นแหละเซตนี้ส่วนอันนี้ก็อย่างที่บอกจี้ free roam ใส่อะไรก็ได้ จะใส่อะไรใส่เลยนะผมก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้ใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับฉะนั้น ลองคิดดูนะผมว่าเราควรจะใส่อันไหนหรือเราไม่ควรจะใส่อันไหนก็คิดดูนะครับผมก็วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมจะมีคลิปอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมถ้าชอบนะโอเคไหม โอเคนะถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยไปแล้วบ๊ายบายผมเจอกันในคลิปหน้าครับผมไป